สวัสดีครับจากร้านมีนาแอนศิลาการช่าง ไร่ดงโคกจานตะการพืชผลครับ วันนี้ มีหนึ่งเครื่องนะครับ จะมาแนะนำนะครับ พอดีว่าเป็นเครื่องที่ ลูกค้านำมาให้ดูว่าไฟไม่เข้า นะครับเป็นเครื่องซักผ้าสองถังครับ อาการไฟไม่เข้านะครับของ Haier นะครับ เอช ดับเบิลยู เอ็ม ที แปดห้า เอ็น นะครับนี่คือรุ่นนะครับ ของ Haier นะครับ ก็ แปดจุดห้า กิโลนะครับ เรามาลองเช็คกันดูนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ วันนี้เราได้ถอดเตรียมมาแล้วนะครับเพื่อง่ายต่อการถ่ายทำนะครับ ปัญหาของเครื่องนี้คือน็อตเป็นสนิมครับ ต้องผ่านะครับ ผ่า ต้องผ่าเอาน็อตออกบางน็อตมันก็ผ่าแล้วมันละลายเข้าไปเลยนะครับ ละลายเข้าไปในตัวพลาสติกนะครับ มันเป็นสนิมไม่สามารถ ไม่สามารถจะไข น็อตพวกนี้ออกมาได้นะครับ มาดูด้านหลังของเครื่องซักผ้าครับ เห็นไหมครับ สภาพ ก็มี เหมือนมีพวกหญ้าเหมือนมีรังหนูนะ อยู่นะครับ แต่ส่วนมากนี่เครื่องซักผ้าของอ่าพ่อแม่พี่น้องนะ ตามบ้านนะครับจะเสียหายเพราะนี่ครับ เจ้าหนูนี่แหละครับ ตรงนี้ก็ มันจะมีฟิวส์ตรงนี้นะครับฟิวส์ ฟิวส์ตัวนี้สามารถถอดออกมาดูได้นะครับแต่ว่า มันไม่น่าจะขาดนะครับมันไม่ขาดง่ายๆนะครับ แล้วก็เรามาดูฝั่งนี้นะครับ แต่สายที่มันแปลกไปนะครับคือไอ้ตัวสายนี้ จริงๆมันจะต้องแนบอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ มันจะต้องแนบอยู่อย่างนี้ แต่นี่มันมันหล่นลงมาอย่างนี้ก็แสดงว่าหนูนั้น กัดขาดแน่นอนนะครับเราก็ดึงดึงออกมาครับ ดึงลงมาเลย โอ้เห็นไหมครับ ไปทุกเส้นแล้วเลยนะครับ อย่างนี้คงต้องเดินสายไฟใหม่นะครับ ต้องเดินระบบไฟใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูใต้ลานซัก ว่ามันจะมีรังหนูไหมนะครับ เราแกะขึ้นมานะครับ ปั๊บเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะเราไล่สายไปเลยนะครับ เห็นไหมครับแต่นั้นเราจะเจอจุดที่มันขาดนะครับเห็นไหม ตัวนี้จะเป็นลานซักครับลานซัก เห็นไหมครับนี่นี่นี่คือสายไฟนะครับไฟเลี้ยงที่ลานซักแล้วนี่สายคาปานะหมุนซ้ายและขวานะครับเนี่ยซ้ายและขวานะครับ ลานซักมันจะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้คือลานปั่นแห้งครับ เห็นนะมันลานปั่นแห้งนะครับ มันมันจะไม่มีซ้ายหรือขวานะครับมันจะเป็นลานที่แบบไฟวิ่งขึ้นมามาผ่านตรงนี้มันผ่านนี้แล้วข้ามมานี่เลยนะครับแล้วลงไปที่มอเตอร์นะครับ เราส่วนเราจะไปจ้ำ กับตัวขั้วมอเตอร์ว่าจะมันหมุนไปทางซ้ายหรือทางขวานั่นก็ ในอีกเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราต้องการให้มันหมุนไปด้านไหนนะครับ แล้วเรามาดูด้านนี้ครับ เราจะเห็นว่า ร่องรอยนะฮะการสร้างบ้านนะฮะ จะให้แหล่งถิ่นฐานมาอยู่ที่ ใต้หลังคาพลาสติกนะครับ ได้แล้วก็ลูกพอลูกโตก็ย้ายถิ่นฐานหนีไปนะครับ ทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้เราได้ดูต่างหน้านะครับนี่ครับ เศษซากนะครับ เศษซากนะครับอย่างนี้ต้องเดินใหม่ครับเดินเดินระบบไฟใหม่นะครับให้กับลูกค้าไปนะครับ นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นรอยเพราะฉะนั้นเมื่อเราเดินเสร็จแล้วก็ต้อง ทากาวดักหนูเอาไว้เลยครับ กาวดักหนูช่วยได้นะครับช่วยป้องกันมัน ขึ้นมาทำรังอีกรอบหนึ่งนะ เราก็ทากาวดักหนูไว้เลยนะครับเนี่ยทา ทาไว้เลยครับบริเวณนี้ทา เอาไว้เลยนะครับแต่ระวังว่าทาเยอะมันจะเยิ้มลงไปข้างล่างนะครับ ทานิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้คือปัญหาที่เราพบเจอนะครับกับเครื่องซักผ้านะครับตามบ้านนะครับที่มันเสียหายไฟไม่เข้านะครับถามว่า พ่อพ่อแม่แม่พ่อบ้านแม่เรือนท่านใดอยากลองแกะดูนะครับก็แกะได้ครับถอดน็อตหนึ่งตัวนะครับ สองตัว สามตัวแล้วก็ ยกมันขึ้นมานะครับนี่ยกมันขึ้นมานะครับ ส่วนน็อตด้านหลังก็จะเป็นน็อตสามตัวเช่นกันนะครับคือหนึ่ง สอง สามนะครับ นี่เราก็สามารถถอดออกมาเช็คดูว่า สายมันขาดอะไรหรือเปล่านะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับอันนี้สายเบรกก็ยังยังโดนกัดขาดไปเลยนะครับสายเบรก เอ่อขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูจนจบคลิปนะครับจากร้านมีนาแอนศิลาการช่าง ไร่ดงโคกจานนะครับตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ถ้าหากว่าอยู่ใกล้ๆก็แวะมาอุดหนุนทางร้านเราด้วยนะครับสวัสดีครับ